ดูที่นี่หน่อย
อืม
เพชรบุรี
ยังไงคะ
นี่บ้านหมอปลานะหมอปลามือปราบสัมภเวสี
อ่ะ ใช่หมอปลาป่วยเหรอคะ
หมอปลายังไม่ป่วย
อ๋อยังไม่ป่วยยังไม่ป่วย
แต่มีคนเขาอยากให้หมอปลาไปหาเหลือเกินบอกหมอปลาลุงอยู่ใกล้ๆมาช่วยลุงหน่อย
ค่ะ อ่า
ไปหาหมอมา3โรงพยาบาลหาสาเหตุไม่ได้ ถามว่าเป็นอะไรบอกไปขุดหาเผือกมา
มือคุณลุง อ๋อ
อยู่ดีๆเนี่ยมันป่วยไม่ทราบสาเหตุปวดทุรนทุรายไปหมด
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อนลองดูคลิปของลุงก่อน
อ๋อ
เฮ้ยหนาวเว้ย เอาเร็วเฮ้ยมันนิ่มไง
นี่ หนาวด้วย นี่อันนี้หมอปลายังไม่ได้มานะ
ตกใจเมื่อกี้ไม่มั่นใจเลยว่าเสียงคุณลุงหรือเสียงหมอปลา
อันนี้เสียงคุณลุงนะมีอาเจียน มีหนาวทุรนทุรายปวดร่างกายไปหมดนี่คือลุงเชิญนะฮะ
ค่ะ
อายุ55ปีนะชื่อนายเชิญ อยู่ๆก็ล้มป่วยนอนติดเตียงแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับทุรนทุรายหนาวสั่นปวดร่างกาย โดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยเป็นหนัก นะยิ่งวันไหนวันโกนวันพระนี่ยิ่งหนักเข้าไปอีก
อืมอีกแล้วเหรอ
เห็นไหมปกติปวดอยู่แล้วทุรนทุรายอยู่แล้ว
ค่ะ
วันโกนวันพระนี่แบบปวด plus แบบบวกเข้าไปอีก
เออวันโกนวันพระนี่มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มันก็เหมือนกับตามความเชื่อ
ทุกเคสเลยนะทุกวันโกนวันพระทุกเคสเป็นเหมือนกันเกือบหมดเลยนะคะ
แล้ววันดีคืนดีเนี่ยลุงเชิญแกบอกญาติบอกว่าอยากกินหมูเป็นแบบหมูเป็นๆเนี่ยเอาแบบเป็นตัวๆเลยอ่ะ
หมูที่ยังมีชีวิตเหรอคะหรือหมูดิบ
อยากกินหมูเป็นตัวแกบอกยังไงก็ได้เอามาแบบเป็นตัวเลยได้ไหม
หมูกระทะได้ไหมหมูหันได้ไหม
มันนั่นยังไม่ถึงตัวถ้าหมูหันก็อาจจะได้
อ๋อ
นะขณะเดียวกันบางวันเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ยอดอาหาร 3-4 วันไม่ยอมกินอะไรเลย
ค่ะ
อยู่ดีๆจะกินหมูเป็นตัว
แม่ถ้าอด3-4 วันกินทั้งตัวก็คงไหวมันหิวนะพี่อุ๋ย
หิวมากใช่ไหม
เอ้าพี่อุ๋ยอดข้าว4 วันหิวไหมล่ะ
นี่เห็นไหมผีสิง ลุงร้องกินหมูทั้งตัว
อ๋อ
ญาติพาไปหาหมอมา3โรงพยาบาลนะครับหาสาเหตุไม่ได้ฮะ ก็เลยถ่ายคลิปนี้บอกอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยเหลือเกิน
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของคุณลุงนะฮะลุงเชิญนะครับ นี่ไปถึงก็เจอลุงแกนอนป่วยติดเตียงอยู่นะ คือถ้าดูตามร่างกายเนี่ยขาสองข้างบวมฮะนี่ฮะ
ค่ะ
ขาทั้งเท้าบวมแบบนี้เลยนะครับ ฝ่ามือสองข้างมีรอยไหม้ดำนะ ที่ท้องมีแผลถูกน้ำร้อนลวก
อืม
นี่มือเห็นไหม
อืม
นี่แผลที่ท้องที่หน้าท้อง ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ
ญาติบอกว่าลุงเชิญแกจะหนาวสั่นใช่ไหม
ค่ะ
ทุรนทุรายนี่มือนะ มีรอยไหม้ด้วย ก็เลยต้องเอากระเป๋าน้ำร้อนอะ
อาอ๋อ
ที่คุณผู้หญิงชอบใช้ใช่ไหม
ค่ะใช่
เอามาอังที่หน้าท้อง
อาให้มันอุ่น
แต่ทีนี้ลุงเชิญอะเหมือนกับแกหนาวแกปวดทรมานจนไม่มีความรู้สึกรับรู้แล้วว่า น้ำมันร้อนหรือไม่ร้อน
ค่ะ
นานเกินไปหรือยังต้องเอาออกจากท้องหรือยังหน้าท้องอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยปล่อยทิ้งไว้จนแบบบางทีญาติมาเห็นเอาไหม้ลวกซะแล้ว
มันพองเลยใช่ไหม
แบบนี้เลย
คือเราก็ไม่รู้ว่ามันร้อนมันหนาวแล้ว
สุดท้ายญาติต้องเอาสายสิญจน์เอาพระมาคล้องที่คอให้ในระหว่างที่รอหมอปลามาช่วยเหลือ
อันนี้พาลุงเชิญไปหาหมอหรือยังคะ
ไปมา3โรงพยาบาลแล้ว
แล้วหมอบอกว่า
หาสาเหตุไม่เจอ
หมอบอกแค่นี้เองจริงๆเหรอ
อันนี้ญาติเขาบอกนะ
อ๋อ
เรายังไม่ได้ฟังจากหมอจากโรงพยาบาลโดยตรง
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เมียของลุงเชิญนะบอกว่าก่อนหน้านี้เธอกับสามีมีอาชีพรับจ้างขุดเผือก จนกระทั่งเมื่อเย็น25กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตอนนั้นไปขุดเผือกกลับมาที่บ้านเนี่ยสามีหมดแรงเดินไม่ได้ ลุกเท่าไหร่ก็ลุกไม่ขึ้นอยู่ดีๆเนี่ยเป็นซะอย่างนั้น จากนั้น ลุงเชิญแกก็เริ่มมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆบางวันทุรนทุรายปวดแขนปวดขา มีลักษณะอาการเหมือนกับนี่ไม่ใช่ลุงเชิญ
อืม
เมียลุงเชิญบอกว่าที่น่าแปลกที่สุดก็คือสามีเนี่ย ร้องหาของกินแปลกๆบางวันบอกอยากกินหมูทั้งตัว
ค่ะ อ๋อ
บางวันอยากกินตับ นี่เธอบอกเธอยอมรับว่าก่อนที่สามีจะมีอาการแบบนี้นะ ไปรับจ้างขุดเผือกที่ราชบุรี ตอนนั้นไปถึงที่ขุดเผือกเนี่ยไปถึงตอนตี 2ก็เลยไม่รู้ว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมีสิ่งที่เป็นอาถรรพ์เป็นเจ้าที่อะไรหรือเปล่า ไปถึงก็ขุดกันเลยอะว่างั้นเถอะ
ค่ะ
นะหลังจากนั้นสามีก็เริ่มมีอาการแบบเนี่ยอย่างที่บอกอะฮะแล้วเป็นหนักมากขึ้นในวันโกนวันพระ ไปนิมนต์พระให้มารดน้ำมนต์ให้
ค่ะ
ก็ไม่ดีขึ้นนะฮะ
อืม
โดนน้ำมนต์เข้าไปยิ่งทุรนทุราย
เจ็บแผลหรือเปล่า
มันแสบใช่ไหม
อ๋อก็มันไหม้แล้วมันก็พองใช่ไหมล่ะคะ
ก็น่าจะเป็นไปได้
เออ
ญาติแอบเอาน้ำมนต์เนี่ยมาให้ดื่ม
ค่ะ
ลุงเชิญแกบอกเหม็นแล้วก็ขม ดื่มไม่ได้อีก
อืม
เมียบอกพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลมา3ที่หมอตรวจอาการให้แล้วไม่เจอโรคอะไรเลย
ไม่เจอโรคเลย
แม้แต่อย่างน้อยได้ยามาทาแผลผู้พองบ้างก็ยังดีใช่ไหม
นั่นสิคะ
แต่ต้องถามคุณหมอกันนะเราต้องเวลาเกิดเคสแบบนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณหมอกับโรงพยาบาลด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติหมอไม่น่าตอบสั้นขนาดนี้เหมือนกันนะหมอต้องมีคำอธิบายให้คนไข้มากกว่านี้แหละ
หรือบางทีคนป่วยหรือว่าญาติคนป่วยอาจจะมุ่งมั่นแบบอยากจะพิสูจน์ทางนี้ก่อนก็เลยเหมือนกับ
ขอมาสายนี้ก่อน
โรงพยาบาลรักษาไม่หายยังไม่หายสักทีก็เลยอยากจะเจอหมอปลาเจอ หมอผีหมอธรรมอะไรก็ว่ากันไป
คือเหมือนส่วนใหญ่เคยเจอเคสที่ว่า ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวต้องรอมาตรวจอีกครั้งอย่างละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอดีครั้งที่2ไม่ได้ไป
ท่านผู้ชมครับ ภรรยาของลุงเชิญบอกว่าสามีเป็นคนแข็งแรงนะไม่เคยป่วยมาก่อนเลย และเธอกับสามี ไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ด้วย
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เชื่อว่าที่สามีเป็นแบบนี้ เพราะไม่เคยเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษไสยศาสตร์อะไรนี่แหละ ก็เลยไม่เคยทำบุญกันไง พอมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับไม่มีบุญมาช่วยเหลือ ก็เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาดูให้หน่อย
อืม
หมอปลาเขาดูอาการแล้วเขาก็ถามไงว่าจะทำใจได้ไหมอะไรพันเนี้ย ก็บอกว่าปรึกษากับพี่ๆกันแล้วก็คือทำใจได้ ดีกว่าเขาทรมานนะ
มีลูกมีอะไรไหม
ไม่ได้มีลูกกับเขาเนี่ย เขาทรมานนางตาล เขาจะปวดในกระดูกอะ แต่พอเป็นมาเขาจะหนาวมาก เผามาผืนยังเอาไม่อยู่อะ เขาไม่รู้ตัวเขาหรอก ทีแรกก็ยังไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อคิดว่ามันคงไม่มีจริงอะไรแบบนี้นะ นี่หลานๆเขาพาไปที่หมอปลาถึงเชื่อเพราะเขาบอกว่าอยู่กับตัวเขาไม่ได้ไปไหน ดีกว่าเขาทรมานนะ
ท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้มีลูกกับเขานะ
คือ วันนี้ที่คุณไกด์ธนกรไปที่บ้านของลุงเชิญเนี่ย
เขาทรมานนาน
ค่ะ
คือลุงเชิญวันนี้อาการแกก็ปกตินะ
อ้าวเหรอคะ
แต่นอนติดเตียงนั่นแหละแข้งขาบวม
ไม่แต่ว่า
บาดแผล
ถ้าแกหนาวทำไมแกไม่ใส่เสื้อ
วันนี้ไม่มีอาการ ทุรนทุรายอะไรแบบ
อ๋อ
หนาวสั่นมันแบบเหมือนกับผีเข้าผีสิงเนี่ยไม่มีแต่ขายังบวมอยู่
ค่ะ อา
นี่เห็นไหมท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาทางเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ย
ว่ายังไงคะ
มีอยู่ท่านหนึ่งคืออันนี้ก็น่าสนใจนะ
ค่ะ
บอกตอนไปขุดเผือกอะลุงแกใช้มือเปล่าหรือใช้อะไรขุดแบบไหนยังไงแบคทีเรียเป็นแผลอะไรพวกนี้มันเข้าร่างกายหรือเปล่า
เออบางทีแบคทีเรียต่างๆใช่ไหมหรือคือหลายคนน่ะสงสัยเรื่องที่ขาบวมมันน่าจะต้องมีอาการอะไรในร่างกายอะ
แต่เมียลุงเชิญแกบอกแหมพาไป3โรงพยาบาลหาสาเหตุไม่เจอเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม ก็เลยไม่รู้ยังไงนะฮะลุงเชิญบอกวันนี้ที่ไม่มีอาการอะไรเนี่ยแต่
อืม
4-5 วันที่ผ่านมาก่อนที่ไกด์จะมาถึงบ้านลุงเนี่ยลุงแย่มากนะ
มันไล่ออกไปตั้ง
ค่ะ
มันปวดเมื่อยตามตัวไปหมด
กี่เดียว
ลุกอะไรไม่ได้เลยนะ
หมอมันไล่ออกไปไหนเรียก
โดยเฉพาะเย็นๆเนี่ยจะปวดหนักมาก
ไปมั่งไม่ไปมั่ง
แล้วมีอาการหนักช่วงวันพระวันโกน ถึงขั้นแบบไอหนาวสั่น ยิ่งกลางคืนเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับมันสามารถถอดจิตนะคุณอรัชพร ลุงเนี่ยเดินออกไปเที่ยวตามหมู่บ้านได้เลยนะ
อันนี้ลุงฝันไหม
แต่ยังนอนอยู่ที่เดิม
ไม่แกนอนหลับแล้วฝันหรือเปล่า
แกรู้สึกเหมือนแกเนี่ยถอดจิตแล้วเดินออกไปเที่ยวตามหมู่บ้านได้ ส่วนอาการที่เกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ไปรับจ้างขุดเผือกพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยมีอาการแบบล้มป่วยไปเลยไปหาหมอหมอก็บอกว่าลุงไม่ได้เป็นอะไร แต่ลุงเนี่ยรู้สึกได้ว่าเหมือนลุงเนี่ยมีอาการผีเข้า
อืม
ให้หมอผีนิมนต์พระ มารดน้ำมนต์มาทำพิธีขับไล่ผีหลายครั้งแต่วิญญาณมันก็ไม่ไป ตอนนี้เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยหน่อยถ้าหายดีจะได้กลับไปทำมาหากินตามปกติ
ค่ะ
หมอก็ไม่ได้ว่าเป็นอะไรเนี่ย
แต่ทำไมร่างกายเราไม่ดีขึ้น
ผีมันเข้าก็เหมือนแต่ว่าจะไอแล้วก็ปวดเลยทีเนี้ย
ปวดทันทีเลย
แล้วก็จะหนาวมีสามอย่าง
ไอปวดหนาว ทนได้ไหม
ทนไม่ได้อะสิ
อืมไม่ได้เลยเป็นเดือนกว่าแล้ว
มันไม่ได้เป็นทุกวัน
ไม่ได้เป็นหนักทุกวัน
3 วัน 4 วันนี่ไม่เป็นไรเลย
3 วัน 4 วันแต่เรามีแรงลุกไปไหนไหม3 วัน 4 วัน
มันลุกไม่ได้
วันนี้คุณไกด์ธนกรก็เลยขอสำรวจบ้านลุงเชิญหน่อยนะฮะไปดูชั้นบนของบ้านเนี่ย
ค่ะ
เจอรูปบรรพบุรุษ
ผีมันเข้าออก
แล้วก็หิ้งพระพุทธรูปนะฮะ แต่ก็ปกตินะฮะตามปกติไม่มีอะไร
ใช่นี่เป็นเรื่องปกติที่เชื่อว่าหลายๆบ้านก็มีเหมือนกันนะคะ
คือคุณไกด์ก็อยากจะดูว่าไปมีพิธีอะไรแปลกๆไปมีอะไรบูชาแปลกๆหรือเปล่าไง
อ๋อ นี่ก็ห้องพระใช่ไหม
ไม่มีฮะไม่มี ทางครอบครัวก็ยืนยันว่าลุงเชิญแกไม่เคยไปทำพิธีรับขันห้ายุ่งเกี่ยวไสยศาสตร์ อะไรต่างๆนานาไม่มีนะฮะ เพราะแกไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว นอกจากไม่เชื่อแล้วเนี่ยยังไม่ชอบเข้าวัดทำบุญด้วย
ค่ะ
หลานสาวของลุงเชิญบอกว่าลุงเชิญมีอาการแปลกๆเวลามีเด็กมาเล่นนะฮะ ลุงเชิญแกจะมีอาการตาขวางจนเด็กกลัวนะถ้าเด็กมาวิ่งเล่นแถวบ้านแถวใกล้ๆเตียงแกเนี่ยนะฮะ แล้วช่วงเช้าเนี่ยลุงเชิญเนี่ยชอบเล่าให้ฟัง ว่าโอ้ยนี่ เมื่อคืนไปตรงนู้นไปตรงนี้มามีคนพาเดินไปนู่นนี่นั่นจนเหนื่อย กว่าจะกลับถึงบ้านก็รุ่งเช้าเนี่ยเหมือนที่แกบอกแกถอดจิตไปได้อะ
อืม
ตอนกลางคืนอะ
อืม
ญาติเคยพาไปบ้านหมอปลามาแล้วเพราะว่าอยู่เพชรบุรีเหมือนกัน
ค่ะ
ระหว่างทางลุงแกก็มีอาการแปลกๆนี่แหละทุบตีตัวเองก็มี ไปถึงบ้านหมอปลาเอ้าหาย ไม่เป็นอะไร เหมือนวันเนี้ย ไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราไป ลุงก็พูดจาตอบโต้ได้ดีไม่ได้เป็นอะไรกินข้าวกินปลาได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ยอมกินอะไรมา3 วัน
ค่ะ
ก็เลยอยากจะเชิญหมอปลาเนี่ยมาที่บ้านก็แล้วกัน
อืม
จะได้มาพิสูจน์ให้ชัดเจนว่ามีอาการอะไรหรือเปล่า เขาบอกเขาไม่อยากให้ลุงเชิญแกทรมานแบบนี้อีกแล้ว
ค่ะ
คุณไกด์ก็ถามไปยังหมอปลานะ
อืม
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะจะมาดูให้นะครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันอยู่แล้ว
ค่ะ
วันนี้หมอปลาไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือพอดีที่วันนี้เนี่ยหมอปลายังไปหาลุงเชิญไม่ได้เพราะว่าหมอปลาติดผีอีกตัวหนึ่งอยู่